โหโปรกรีน
โอ้โห
นี่คุณตีมาอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ดีเลยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้นะครับเรามาตีกอล์ฟกันวันนี้จากเหตุการณ์จริงโปรกรีนตีมาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ผมก็เลยบอกโปรกรีนอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวขอถ่ายก่อน ไหนๆก็ไหนๆเพราะว่าลูกนี้เป็นอีกลูกหนึ่งที่ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยสมมติจะยืน เอายังไงดีวะหรือจะ
ก็สุด
ยังไง
ใช่อย่างตัวอย่างสักธงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับโอเค
ธงอยู่นี่มันยากมาก
นะต้องยืน
อ่ะ นะแนะนำเป็น step ก่อน step ก่อนขั้นแรกทำยังไงครับสมมติลูกอยู่เนี่ยมีความชันอย่างนี้เลยนะอยู่ขอบเรียกว่าอยู่ขอบทราย
คือจริง จริง จริงๆแล้วถ้าเป็นผมเองนะครับ ผมจะทำยังไงก็ได้ให้ตัว balance ที่สุด ก็คือจะถ้าบางคนถนัด คุกเข่า
อ๋อเลือกท่าที่ถนัดก่อน
ถนัด ใช่ครับ
โอเค
จะหรือจะยืนตรงนี้บนทรายเลยก็ได้แต่ตำแหน่งบอลอาจจะอยู่ข้างนอก
โอเค
แต่สำหรับผมรู้สึกว่า ขาข้างหนึ่งผมจะอยู่ บนขอบหญ้า
ข้างบนดีกว่า โอเค
ขาข้างหนึ่งอยู่ในทราย
โอเค
แล้วผมก็จะจดผมจะทำไงให้มัน balance ที่สุด ผมจะทำขาข้างนี้ให้เป็นหลักเพราะว่าต้องการให้ขาค่อนข้างนิ่งนะครับ
ครับ firm
โอเค ทีนี้เราก็ ดูว่าเราต้องการให้น้ำหนักไปถึงไหน เราก็เอาวิธีการก็คือระเบิดทรายก็คือ หลังลูกนิดนึง ก็คือระเบิดทรายหลังลูกให้ทรายมันยังต้องอุ้มลูกขึ้นไปอยู่
แล้วลูกนี้มือตำแหน่งของมือ ball position มือจะต้อง place forward ไหมหรือว่าจะอยู่ด้านหลังหรือจะยังไงบ้างครับลูกนี้
จริงๆแล้วมือต้องอยู่ค่อนข้างหลังนะครับ
ค่อนข้างหลัง
เพราะต้องการให้ลูกมันค่อนข้างลอยโด่ง
โอเค
แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
มืออยู่ค่อนข้างหน้าเนี่ยสังเกตได้ว่าคอไม้กอล์ฟจะเข้าลูกก่อน จะมีโอกาส shank หรือ top
แสดงว่าการที่เราถ้าเกิดเราทำเปิดหน้าเหล็กแล้วตีมือนำหน้าเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดเยอะกว่า
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้โปรกรีนทำยังไงดีครับแนะนำยังไงดี
เห็นไหมครับว่ามือผมจะอยู่ค่อนข้างกลางลำตัว
ตรงกลางลำตัวโอเค
จะไม่อยู่หน้าลูกแบบนี้
ครับครับโอเคครับมือกลางลำตัว
โอเคอยู่กลางลำตัว โอเค แล้วผมก็จะซ้อมหาภาพในการที่เราจะเอาไม้ ลงไปที่ลูกครับ ใช่หาภาพก่อน ใช่พอเราได้ภาพแล้ว ก็สวิงเลยครับใช่
ทำจริงก็เรียกได้ว่า มาถึงเนี่ย set up ในท่า posture ที่เรารู้สึกว่า firm และถนัดแล้วก็ลองจำลองการสวิงว่าเราสามารถจะคุม
ใช่ ใช่ครับ คุม balance ได้ใช่
posture เราให้อยู่ที่เดิมไม่ใช่ว่าตีเสร็จแล้วตัวหลุดอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อย่างโปรกรีนบอกว่าก็เรียกได้ว่าให้ไม้เนี่ยทิ่มอยู่กลางตัวนะ
ใช่ครับก็คือชี้อยู่กลางตัวไม่อยู่หน้าลูก
เพราะว่าเราไม่ต้องการจะ place forward นะครับเพราะว่าเราต้องการลูกที่ไม่มีความเสี่ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าลายมันยากอยู่แล้วโอเคอันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับ
ใช่ครับ โอเค
แล้วเดี๋ยวนะครับเราลองดูว่าลูกนี้เล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ
จะเป็นยังไงครับลองมาดูกันครับ ครับ
โอ้โห สวยมากนะครับยังไงก็เนี่ยครับบอกเลยว่าเป็นลูกหนึ่งที่ค่อนข้างยากเลยเพราะตรงนี้ระยะนี่อยู่ประมาณ30 หลาได้
ยากมากครับ
เป็นลูกที่ยากแล้วยืนก็ยากนะครับแล้วก็ทรายเปียกด้วยวันนี้นะครับเป็นลายที่ยาก
ดูจากท่ายืนครับยากมาก
ระยะถือว่าเข้าไปอยู่ในประมาณไม่เกินคันธง
ครับผม
ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรกรีนนะครับยังไงท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาแบบนี้ลูกแบบนี้นำไปลองปรับใช้กันดูนะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมนะตีได้แบบนี้แน่นอน
ได้ครับยินดีครับ partner ครับ ครับผม เอื้อ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ